สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมแชมป์300นะฮะกับในช่วงทำมาหาแดกนะครับวันนี้เรากลับมากับรถ BM ยอดนิยมของ 300 Garagelife Showroom คันนี้ที่เด็ดครับราคาดีงามพระราม 2 เลยครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่กับเจ้า BMW X1 นะครับสีน้ำตาลหายากมากสีนี้นะครับและในตลาดแทบไม่มีเลยราคาตัวรถปี 2011 นะครับราคาเพียง 659,000 บาทจัดไฟแนนซ์ได้เต็มอยู่ที่เครดิตของลูกค้าฟรี warranty ซ่อมศูนย์ให้คุณเลยทันทีนะครับสำหรับรถคันนี้พร้อมส่งมอบนะครับว่ารถสีสวยกริบเลยล้อแม็กไม่มีรอยนะครับสภาพเดียวล้อแม็กคันนี้นะครับ225 50 17นะครับยางปี 2014 นะครับยางปีเก่าหน่อยแต่ถ้าซีเรียสเปลี่ยนยางใหม่ครับผมว่าน่าอยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทแล้วกันนะครับซื้อเสร็จแล้วคุณก็ไปเปลี่ยนนะไม่ใช่ผมเปลี่ยนให้นะเดี๋ยวให้ผมเปลี่ยนออกตังค์อีกราคาที่ถูกแล้ว 659,000 บาทรถนะครับซอกในเดิมจากโรงงานประตูไม่เคยมีการแกะแม็กกะไลท์ด้านในเนี่ยไม่มีแตกขาดนะครับแล้วก็ตัวซอกในเดิมจากโรงงานไม่มีการพ่นใดๆทั้งสิ้นนะครับสติกเกอร์เดิมจากโรงงานประตูไม่เคยมีการแกะ รอยภายในต่างๆสีเดิมจากโรงงานพวงมาลัย multifunction เลขไมล์ 106,000 กิโลรถเดิมๆจากโรงงานกุญแจ keyless เกียร์ออโต้เบาะไฟฟ้าเบาะไม่มีขาดไม่มีทรุดสภาพดีนะครับเรามาในส่วนของด้านหลังนะครับเปิดประตูหลังมานะครับก็กลอนประตูเดิมจากโรงงานไม่มีการแกะใดๆทั้งสิ้นซอกในเดิมนะครับเบาะหลังไม่มีการแตกไม่มีการหักไม่มีการทรุดใดๆทั้งสิ้นรถสภาพสวยซึ่งบ่งบอกว่ารถคันนี้ค่อนข้างใช้รักษานะครับเรามาดูด้านหลังกันนะครับด้านหลังไฟท้ายติดปกติไม่มีแตกนะครับโลโก้ X1 ครบหมดคันนี้เป็นเครื่องแบบเบนซิน 1.8 นะครับฝาท้ายตัวมือเปิดก็ไม่มีแตกกรอบนะครับประตูด้านหลังเนี่ยฝาท้ายไม่เคยมีการแกะซอกในเดิมทุกอย่างนะครับรถสภาพดีรถสวยไม่มีชนนะครับราคาดีต่างหาก 659,000 บาทสำหรับใครที่ดูอยู่เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันอย่าเพิ่งรีบด่วนตัดสินใจครับมาเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันนะครับห้องเครื่องของรถคันนี้นะครับมา โช้คปกตินะครับฝาหน้านะครับเดี๋ยวเรามาดูฝาหน้าด้วยกันฝาหน้าของรถคันนี้นะครับไม่มีการแกะขยับซอกในเดิมนะครับแก้มเดิมคานหน้าเดิมรถเครื่องไม่มีเยิ้มนะครับ body สวยสติกเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบรอยเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานคันนี้นะครับเป็น BMW X1 นะครับ 1.8 เบนซินนะครับตัวรถปี 2011 วิ่ง 106,000 กิโลราคา 659,000 บาทจัดไฟแนนซ์ได้เต็มอยู่ที่เครดิตของลูกค้าฟรี warranty และแคมเปญให้คุณ 1 ปีเต็มนะครับคันนี้ซ่อมศูนย์ให้คุณทันที 1 ปีเต็มเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกียร์และส่วนคู่ไปสู่ต่างๆนะครับและที่สำคัญเราเก็บรายละเอียดนะครับไม่ว่าจะเป็นขัดเคลือบแก้วสปาภายในให้คุณหมดนะครับจัดไฟแนนซ์ได้เต็มด้วยนะครับสนใจติดต่อ 0852504444 ย้ำอีกรอบนะฮะ 0852504444 และ Line Official ของโชว์รูม @300_garagelife มีแอดด้านหน้าก่อนจากกันวันนี้ครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งให้กับ Channel YouTube นี้ด้วยอยากจะให้กำลังใจเราง่ายนิดเดียวครับ #FC300 เป็นกำลังใจพวกเราด้วยครับสำหรับผมวันนี้แชมป์300ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ราคานี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับจัดเลยครับ